สวัสดีครับเพื่อนๆนักวิทยุเล่นและท่านผู้ชมทุกท่าน Hotel Sierra One Alpha Bravo สถานีวิทยุสมัครเล่นควบคุมข่ายพื้นที่ กรุงเทพมหานคร ในนามสมาคมนักวิทยุอาสาสมัคร VRA ภายใต้การกำกับดูแลของคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงเวลา 17 นาฬิกา เป็นช่วง ข่าวสารที่เป็นประโยชน์และทดสอบความพร้อมของนักวิทยุสมัครเล่น ประจำวันจันทร์ที่ 16 กันยายน พุทธศักราช 2556 ขณะนี้เป็นการถ่ายทอดสดจากสถานีราชพฤกษ์บริเวณตลิ่งชัน พร้อมกับความถี่ของนักวิทยุสมัครเล่น ในความถี่ 144.900 เมกะเฮิรตซ์ วันนี้ เราจะนำสาระน่ารู้นะครับมาฝากอีกเช่นเคย ซึ่งในวันนี้จะพูดคุยถึงปัญหา การจราจรในเมืองหลวง ครับปัญหาการจราจรในเมืองหลวงทุกวันนี้ ค่อนข้างจะเป็นปัญหา และก็ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากสภาพการจราจร ค่อนข้างจะแออัด แล้วมีผู้ใช้ยานพาหนะเป็นจำนวนมาก ซึ่งตามข้อมูลครับที่ คณะที่ปรึกษา ของกรุงเทพมหานครได้ วิเคราะห์นะครับแล้วได้บันทึกไว้ว่า ถนนในกรุงเทพเนี่ยสามารถที่จะรองรับปริมาณรถได้ 1,600,000 คันแต่จากข้อมูล เมื่อวันที่ 30 เมษายน 2555 ระบุครับมีรถที่จดทะเบียน สะสมในกรุงเทพมหานครถึง 7 ล้านคัน คิดเป็น 4.4 เท่าของถนน มันก็แออัดอย่างนี้ครับแล้วก็ไม่รู้มันจะไปได้อย่างไร เมื่อ 10 ปีที่ผ่านมา ช่วงนั้นครับ มีรถเพิ่มขึ้นเฉลี่ยร้อยละ 5 ต่อปีหรือคิดเป็นจำนวน 240,000 คันยิ่งไปกว่านั้น ข้อมูลตั้งแต่เดือนมกราคมถึงสิงหาคมปีนี้ ถึงปี 55 ปริมาณรถเพิ่มขึ้นแล้ว 670,000 คันแต่ หลังจาก ที่มี รถ 100,000 บาทนะครับรถ 100,000 บาทที่ลดให้ ออกมาอีกตั้งล้านกว่าคัน ซึ่งสร้างปัญหาค่อนข้างจะมาก อันนี้เราก็ต้องมานะครับมาดูกันว่ามันเป็นยังไงทำไมมันมากมายอย่างนั้นส่วนหนึ่งนะครับจากประสบการณ์นะครับของพิธีกรเอง ซึ่ง ทำงานด้าน การจราจรโดยตรงโดยเป็น เจ้าหน้าที่วิทยุ นะครับทางด้านสาธารณูปโภคต่างๆสรุปง่ายๆว่าเป็นผู้ประกาศข่าวจราจร และก็สาธารณูปโภคมา ตั้งแต่ปี ประมาณปี228นะครับที่ทำเต็มตัว จนกระทั่งบัดป่านนี้ประสบการณ์พอสมควร แล้วก็ช่วงปี 2539นะครับได้รับเกียรติให้เป็นเพชรกรุงเทพสาขาการจราจรของกรุงเทพมหานคร ด้วย แล้วก็มีโอกาสได้น้อมรับใช้ครับโครงการพระราชดำริในด้านการจราจรมา อยู่ช่วงหนึ่ง จนกระทั่งได้ออกจากที่ทำงานเดิมครับก็ ไม่ได้ติดตามอะไรต่างๆ ตอนนี้จากประสบการณ์นะครับแล้วก็เคยเขียนบทความลงใน นิตยสารในหนังสือพิมพ์ ต่างๆเยอะมากอันนี้เป็นข้อมูลส่วนหนึ่งนะครับ ที่ได้สรุปจากประสบการณ์
ครับผม ครับผมครับว่าไงครับ
มี10ข้อเกี่ยวกับ เรื่องปัญหาการจราจรเมื่อปี35นะครับเขียนเมื่อปี35จนกระทั่งปลายนี้ครับข้อมูลยัง ใช้ได้ยังทันสมัยอยู่หมดเลยครับก็ลองมาจะเล่าให้ฟัง เพราะว่าสมัยนั้น
ครับ
นะครับที่พิธีกรเอง ใช้ ความถี่สมัครเล่นเนี่ยครับอยู่ในความถี่ 144.500 เมกะเฮิรตซ์ โชคดีที่
ครับ
ผู้บริหาร
ครับผม
ที่เดิมเขาให้โอกาสได้เต็มที่แล้วก็ทำงานได้เต็มวันคือไม่ต้องทำงานอื่นเลยครับทำอย่างเดียวเลย เรื่องสาธารณูปโภคและการจราจร
ไม่ครับไม่ได้เล่นครับ
ยิ่ง ได้ รับสนอง
โอเคครับ
นะครับโครงการดำริด้วย ผู้บริหารยิ่งปล่อยให้ทำเต็มเม็ดเต็มหน่วยหนักยิ่งขึ้น ตอนนี้ก็เลยมีประสบการณ์ตอนนี้เราก็ต้องรู้ก่อนนะครับว่า ทั้งวันเลยตั้งแต่เช้าจดเย็น สภาพการจราจรของกรุงเทพมหานครเนี่ยแออัดยัดเยียดไปด้วยรถ แม้แต่วันหยุดแทนที่วันหยุดเนี่ยจะถนนจะโล่งไม่โล่งหรอกครับ วันหยุดก็ติดขาดคับข้างอีกเหมือนกัน แต่มันมีสาเหตุแล้วโดยเฉพาะชั่วโมงเร่งด่วนนี้ไม่ต้องไปพูดถึงแล้วกรุงเทพมหานคร ถ้าฝนตก จะต้องติดขัดหนักเข้าไปอีก เนื่องจากว่ารถไม่สามารถขับเคลื่อนด้วยความรวดเร็ว แล้วติดมากครับแล้วก็ท่วมด้วย สมัยก่อนมันท่วมยังไงล่ะครับสมัยนี้ก็ท่วมอย่างนั้นน่ะแล้วเดี๋ยวจะว่าอีกทีหนึ่งในเรื่องภาคสาธารณูปโภค เพราะว่าบทความยังทันสมัยอยู่จนทุกวันนี้ครับแล้วจะมาเล่า ตอนต่อไป ส่วนชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ย มีเฉพาะนักวิสาเล่น สมัยนั้นนักวิ่งสักเล่นมีประมาณ 80,000 คนนะครับตอนที่ได้มีโอกาสได้ ทำโครงการพระดำริ 80,000 คนทั้งประเทศนะครับไม่ใช่ตอนนี้และตอนนี้ประมาณเกือบ 300,000 คนแล้ว ไม่ใช่น้อยๆ ส่วนโอเมื่อวานนี้ เฉพาะในกรุงเทพมี 50,000 กว่าคน ครับที่ขึ้นบัญชีเมื่อวานนี้โฮเทลสารวันเดลต้าเอ็กโคท่านนายก VA มา ท่านก็เอาข้อมูลให้ว่านักวิ่งสักเล่นเนี่ยบอกไว้เสร็จเลยตกแล้ว 50,000 กว่าคนเฉพาะในกรุงเทพ ซึ่ง พวกเราเนี่ยจะต้อง ติดตามข่าวแล้วแจ้งรายงานต่างๆโดยมีนักวิ่งสักเล่นเนี่ยขับขี่รถไปรถมาอะไรเนี่ยนะครับข้อมูลเราก็รวบรวมได้พอสมควร ตอนนี้สภาพการจราจรแต่ก่อนนี้เมื่อปี 35 ยังติดขัด เฉพาะสายหลักๆแต่ปัจจุบันนี้ครับหลักไม่หลักติดกันหมดเลย ประสบการณ์ที่ผ่านมาไล่มาตั้งแต่ข้อแรกเลยทีเดียวปัญหาใหญ่ๆครับที่ทำให้การจราจรติดขัดอันดับหนึ่งครับ ปริมาณรถ มากขึ้นกว่าเดิมทุกปี ที่มากก็ดูดิครับตอนนี้ปาเข้าไปเท่าไหร่ ล้านเป็นล้านแล้ว 6-7 แสนคัน7 ล้านคัน นะครับกรุงเทพเนี่ย7 ล้านคันแล้วถนนเนี่ยเขาสามารถรับได้1,600,000 คัน มันไม่สมดุลกันเลยทีเดียวอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับเป็นข้อแรกเลยที่ สร้างปัญหาเยอะมาก และยังมีปัญหาอื่นๆตามมาสรุปไว้10ข้อ ข้อที่2ครับมีการก่อสร้างงานสาธารณูปโภคในเส้นทางเป็นจำนวนมาก แล้วก็เป็นจุดสำคัญเอาง่ายๆครับแนวก่อสร้างต่างๆแต่มันจำเป็นที่จะต้องทำ มันยอมติดตอนนี้แต่อนาคตต่างๆเพื่อลูกหลานจะดีขึ้น แนวก่อสร้างรถไฟฟ้า โครงการต่างๆเยอะมากเลยทีเดียว แล้วบางจุด ก็จะต้อง ไปขุดอุโมงค์นะครับลอดใต้ ถนนจากท่าพระ มุดดินเลยนะครับมุดดินเลยทีเดียว ลอดใต้ พระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสิน ลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยาเลยทีเดียวไปโผล่นู่น ไปโผล่เอาแถววัดโพธาเตียน แล้วก็ลงอุโมงค์นะครับอุโมงค์ยังต่อนะนั้นทางลง ไปนู่นเลยหัวลำโพงนู่นนะครับไปถึงนู่นนะ เห็นไหมครับอุโมงค์เนี่ยไปเยอะเลย ฉะนั้น แนวก่อสร้างต่างๆเนี่ยธรรมดา เยาวราช บำรุงเมืองอะไรต่างๆเนี่ยครับก็ค่อนข้างจะมีปัญหาอยู่แล้วเจริญกรุง แต่เมื่อเป็นปัญหาก่อนก่อสร้างอันนี้ก็ ย่อม สร้างปัญหาเพิ่มมากขึ้นแต่มันจำเป็นที่จะต้องทำเพื่ออนาคตที่ดีกว่า หรือแนวก่อสร้างจรัญสนิทวงศ์ ก็ยังดีนะครับก็ยังมีอีก แนวก่อสร้างเส้นทางกาญจนาภิเษก จากบางใหญ่นะครับออกไปทางด้านนู้นเลยแล้วมาจะเชื่อมต่อจรัญข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาโผล่ไปทางบางโพ ออกไปบางซื่อบางซ่อนหลายโครงการครับแม้แต่สุขุมวิท ที่ต่อเนื่องไปยังปากน้ำแต่ละโครงการต่างๆว่างๆจะเอามาเล่าให้ฟังอีกในโอกาสต่อไป ซึ่งปัญหาต่างๆเหล่านี้ ก็มีความจำเป็นที่จะต้อง ดำเนินการและแต่ละเส้นทางที่ผ่านครับเป็นจุดสำคัญสำคัญทั้งนั้น แต่แต่ละโครงการเนี่ยเป็นโครงการที่ดีในอนาคต เพื่อ ทำไม ที่ว่าเป็นโครงการที่ดี เมืองหลวงใหญ่ๆ เขาจะต้องมีครับระบบบริการสาธารณะขนส่งมวลชนต่างๆเนี่ยถ้าขนส่งมวลชนดี เราก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องนำรถออกไปเพราะว่ากว่าจะหาที่จอดรถกว่าอะไรต่างๆอาจจะไปจอดรถรวมอยู่ที่หนึ่งแล้วก็ใช้บริการสาธารณะยกเว้นผู้บริหารระดับสูงต่างๆทั้งหลายเนี่ยเขาก็มีความจำเป็น แต่ถ้าเกิดอย่างเราท่านๆเนี่ย ใช้ดีกว่า แต่ในอนาคต บริการสาธารณะต่างๆเนี่ยนะครับราคาจะโหดก็ไม่ได้ถ้าราคาโหดได้ คนที่หาเช้ากินค่ำก็ไม่มีปัญญาได้ขึ้นบริการสาธารณะแบบนี้ เพราะว่าบางคนเบี้ยเลี้ยงแค่นะครับเงินแค่300 บาทไหนจะค่าอาหาร3 มื้อ ไหนจะค่ารถต่างๆไป มันไม่พอกินนะครับค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ย แล้วไหนจะค่าเช่าบ้านไหนจะครอบครัวอีกปัญหาเยอะนะ ผู้ ใช้แรงงานนะครับเราท่านๆต่อมาครับ ยวดยาน พาหนะต่างๆไม่พร้อมที่จะใช้งาน เนื่องจากขาดการบำรุงรักษาจะสังเกตได้ง่ายครับว่า จะมีรถบุโรทั่งเลยทีเดียวเยอะแยะวิ่งตามท้องถนนก็คือใช้ขนของเหมือนกับ พอๆกับซาเล้งนะครับเป็นรถที่สภาพดูไม่ได้เลยทีเดียวแล้วก็ไปสร้างปัญหาไปตายบนถนนคือสภาพมันแล้วก็บรรทุกกันเต็มเหนียวเลยทีเดียวมันก็เกินกว่าศักยภาพกับรถที่ใช้งานเพราะเนื่องจากใช้งานมา 20-30 ปีแล้ว เขาก็เสื่อมทรุดโทรมบ้าง หรือแม้แต่รถพ่วง18 ล้อครับ จะมีปัญหามากที่สุดเลยคือจุดกลับรถทั้งหลาย จะเป็นเส้นทางถนนพหลโยธินก็ดีแถวรังสิตก็ดีแถวเนี่ยมีมากบ่อยที่สุดเลยต่างระดับฉิมพลี หรือเส้นทางต่างๆเนี่ยครับที่จะไปกาญจนาจะไปพระรามสองพวกเนี้ย จะไปเสียจะไปตายเพราะบรรทุกหนักเนี่ยกำลังของเครื่องยนต์ ที่ไม่ได้รับการปรับปรุงและพัฒนาอย่างเต็มที่ ก็จะ ไปสร้างปัญหา ให้ เสียอยู่ข้างบนนู้นแล้วบนนู้นจะทำอะไรครับต้องใช้รถเครนกว่าจะเอา กว่าจะยกไอ้ตู้คอนเทนเนอร์ลงได้หรือสิ่งของที่บรรทุกไปแล้วพ่วง18 ล้อไปกลับรถแหละบนไอ้จุดวกกลับ เกือกม้าทั้งหลายเนี่ยครับแล้วก็เสีย รถก็ไปไม่ได้ก็ติดขัดคับข้างตัวนี้ก็เป็น ปัญหาส่วนหนึ่งเนื่องจากขาดการบำรุงรักษา อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญต่อมาครับ ผู้ขับขี่มีความประมาทเลินเล่อขาดความรอบคอบแล้วก็คึกคะนอง อันนี้ก็มีส่วนหนึ่งส่วนใหญ่จะเป็น วัยรุ่นซะมากกว่า ขับไม่รู้เรื่องละใช้ความประมาทขับรถจี้เขาอะไรต่างๆมันก็เกิดอุบัติเหตุ อันนี้แหละครับเมื่อเกิดอุบัติเหตุแล้วเนี่ยจะทำให้สภาพการจดขัดติดขัดคับข้าง กว่าประกันจะมา กว่าเจ้าหน้าที่จะมาต้องใช้เวลาพอสมควรโดยเฉพาะเส้นทาง กาญจนาภิเษกจะไปพระรามสองก็ดี เส้นทางราชพฤกษ์ทั้งหลายก็ดีครับที่จะมีปัญหาจะไปชัยพฤกษ์จะไปออกตากสินจะไปออกสะพานพระรามที่สี่อะไรพวกนี้ จะมีปัญหาค่อนข้างมากและอุบัติเหตุ ค่อนข้างจะร้ายแรง แล้วถนนเขาทำอาจจะเป็นหลังเต่านะ มีฝนตกนิดหนึ่งพลิก ตะแคงข้างได้ง่าย <coughs> แล้วรถก็อาจจะบรรทุก หนักหรือรถรุ่นใหม่แตะเบรกปั๊บเนี่ย ม้วนเลยทีเดียวระบบเบรกเขาอาจจะดีเกินไปแล้วรถเบา กรนี้ก็อุบัติเหตุเยอะมากทีเดียวอันนี้แหละครับประมาทอีกทีหนึ่งก็บนทางด่วนบูรพาวิถีกระแสลมแรง ก็พัดตีรถได้ ยิ่งมือใหม่หัดขับครับแตะเบรกนิดนึงลมตีนิดชน barrier อุบัติเหตุมากที่สุด บูรพาวิถีเหมือนกันบนนู้น ทั้งๆที่เขาก็จะ จำกัดความเร็ว ก็ยัง มีปัญหาอยู่เหมือนกันบนบูรพาวิถีเหมือนกันเพราะลมนะครับบนสูงใช่ไหมอยู่สูงเนี่ยลมเขาตีมา กระทบ barrier อีกฟากหนึ่งแล้วก็ตีรถหมุนเลย เราก็ตกใจนะครับก็เลยแตะเบรกปั๊บกระแทก barrier หรือไม่ก็กระแทกรถ ธรรมดา แต่ส่วนใหญ่ครับประมาทเลินเล่อ ยังไม่มีประสบการณ์ที่ประสบอุบัติเหตุเยอะอีกทีหนึ่งก็ นะครับขับรถด้วยความประมาทคึกคะนองอันนี้แหละครับ จะทำให้ ปัญหาต่างๆเนี่ย เกิดขึ้นมา ซึ่ง เราเนี่ยจะต้องระมัดระวังแล้วก็กำชับครับถ้าไปด้วยเนี่ยต้องกำชับ ผู้ขับขี่อะไรต่างๆ ต้องช่วยเขาดูแลแล้วให้เขามีสติ ซึ่งจะทำให้เกิดความปลอดภัยได้ครับต่อมาครับเป็น ข้อที่5ผู้ขับขี่เนี่ยมีความเห็นแก่ตัว ไม่มีน้ำใจ แข่งแย่งทางกันจนเกิดอุบัติเหตุ ซึ่งผู้เห็นแก่ตัวเนี่ย ยิ่งทุกวันนี้ครับยิ่งทวีความ มากขึ้นมากขึ้นทางพวก ที่มีราคาสูงราคาแพง การแต่งกายดี คือดูพูดง่ายว่าเป็นผู้มีอันจะกินส่วนใหญ่จะเป็นพวกนี้ซะไม่ใช่น้อย เป็นผู้ที่เห็นแก่ตัวไม่มีน้ำใจ เบียดกันไปก็เบียดกันมาครับทั้งที่ช่องทางก็แคบก็จะเบียดกันนั่นแหละพยายามจะชิงดีชิงเด่นกันจะขึ้นสะพาน จะเห็นได้ทีเดียวสองด่วนดาวมั่งด่วนกาญจนามั่งที่จะออกไปแล้วก็มาปาดแล้วก็ไปปิดช่องทางเขาแล้วเขาเดินไม่ได้เนี่ย ค่อนข้างจะเยอะ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็จะติดต้องตั้งกล้องเพิ่มได้ข่าวว่าประมาณสัก1 ล้านตัว ทั้งกรุงเทพจากจุดต่างๆเพื่อ ป้องกัน เกี่ยวกับเรื่อง เกี่ยวกับทางด้านนะครับลักวิ่งชิงปล้นต่างๆ พวกมิจฉาชีพพวกนี้ด้วยแล้วก็พวกจราจรด้วย ทางกองบังคับการจราจรก็ดี ตำรวจทางหลวง บนทางด่วนการทางพิเศษแห่งประเทศไทยเดี๋ยวนี้ติดกล้องเยอะมากเลยทีเดียวนะครับแม้แต่คู่ขนานลอยฟ้าก็ติดแล้ว จำกัดความเร็วคอยจับความเร็ว ไม่คาดเข็มขัดนิรภัยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยแหละครับ เพื่อที่จะ ลดความเห็นแก่ตัวไอ้ความเห็นแก่ตัวเนี่ยของผู้ขับขี่เนี่ยครับ เห็นแก่ได้ไม่มีน้ำใจ มากมายความรับผิดชอบต่อสังคมมากขึ้นก็ไม่จำเป็นต้องไปสูญเสียทรัพยากรธรรมชาติทรัพยากร งบประมาณของแผ่นดินที่จะต้องลงทุนแบบนี้เอาไอ้ตัวนี้ที่จะลงทุนเนี่ย เป็น ร้อยล้านอย่างเงี้ยเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นดีกว่าไปช่วยเหลือพวกในชนบท หรือนะครับเอารายได้ต่างๆเนี่ยไปเสริมให้แก่กับผู้พืชไร่สวนยางก็ดีข้าวก็ดี โดยไม่มีการทุจริตกันเนี่ยแล้วมันก็จะดีขึ้น ฉะนั้นพยายามลดความเห็นแก่ตัวครับ ถ้าเราลดความเห็นแก่ตัวก็จะทำให้ เพราะว่า ป้ายก็มีทุกสิ่งทุกอย่างก็รู้ ว่ามันผิดมันไม่ถูกต้อง แต่ ฉันมองไม่เห็นตำรวจตำรวจไม่อยู่ก็ทำซะเลย อะไรเนี่ยครับแต่ก็โดนเยอะแล้วนะครับขณะนี้กล้อง เขามี รูปแบบต่างๆในการจับผู้ เห็นแก่ตัวผู้กระทำผิดกฎจราจรต่างๆในด้านต่างๆเนี่ยครับ ค่อนข้างจะเยอะ ฉะนั้น ช่วยกันนะครับช่วยกัน ไม่ใช่ว่า ไม่เคารพกฎจราจรถือว่าฉันใหญ่ ฉันเป็นผู้มีอิทธิพล อะไรอย่างเงี้ยผู้มีอิทธิพล ก็ผิดเหมือนกันนะครับกฎหมายไม่ได้ยกเว้นนะ ว่าผู้มีอิทธิพลเนี่ย จะไม่ต้องทำผิดกฎจราจรหรือทำผิดกฎจราจรได้ ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่ในดุลพินิจของเจ้าหน้าที่แต่ทางที่ดีที่สุดครับสามัญสำนึกของผู้ขับขี่ รู้ว่า อะไรถูกอะไรไม่ถูกการศึกษาก็สูง รถก็ ราคาแพงตำแหน่งหน้าที่การงานก็ดี ดีไม่ดีอาจจะเป็น ระดับชั้น แนวหน้าผู้บริหารของประเทศ หรือผู้บริหารบางส่วนนะครับขององค์กรของหน่วยงานต่างๆก็ต้องกำชับผู้ขับขี่ครับว่าพยายามทำให้ถูกไว้ถ้ามีอะไรเนี่ยนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดหนังสือพิมพ์เขาเอาไปลงหรือสื่อมวลชนเอาไปลงเนี่ย เสียหายเลยเสียคนเลย ฉะนั้น ต้องช่วยกัน กระทำให้ถูกต้องต้องเคารพกฎจราจรครับต่อไป ในข้อที่7จุดสำคัญสำคัญ จุดที่คับข้างจุดที่มีปัญหา มีกำลังเจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอ อันนี้ก็เหมือนกัน เจ้าหน้าที่ก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับเพราะว่า ในชั่วโมงเร่งด่วนนะครับอย่างในรูปเนี่ยนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรกลาง ซึ่งมาช่วย ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรมีอยู่หน่วยหนึ่งนะครับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยครับท่านเมตตา แล้วก็ให้ทุนมาแล้วก็ตั้งครับเป็นโครงการพระราชดำริ ซึ่ง คิดดูแล้วกันโครงการพระราชดำริเนี่ยครับเริ่มเกิดมานะครับเกิดเลยทีเดียวตั้งแต่ 24 สิงหาคม 2536 ซึ่งมีแนวทางปฏิบัติครับ 5 ประการโดยโครงการพระดำริเนี่ยเริ่มต้นเลย ออกมาเป็นรูปธรรมจริงๆเนี่ยนะครับ 6 กันยา 36 เขาก็มีเป้าหมายว่า 1. แสวงหา ผู้ใช้รถให้เคารพกฎจราจรและมีมารยาทนะครับช่วงนั้นแหละครับพิธีกรเนี่ย ได้รับเชิญเข้าไปร่วมโครงการ คนเดียวจากนักวิชาเล่น 80,000 กว่าคนนะครับเข้าน้อมรับโครงการเรื่องการจราจรด้วย จะต้องเข้าประชุมจะต้องมีรายงานอะไรอยู่หลายปีมากพอสมควร ข้อที่2ครับยังใช้รถจักรยานยนต์เป็นรถเคลื่อนที่เร็ว เพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรในจุดที่รถติดเปรียบเสมือนกับรถนำขบวน เมื่อรถติดแล้วเนี่ยครับ รถจักรยานยนต์พวกนี้จะเข้าไปแก้ไขปัญหาไปเคลียร์ปัญหาเป็นโครงการพระดำริซึ่งจะใช้หมวกสีขาวครับขอบสีฟ้าจะไม่เหมือนใครโครงการพระดำรินี่จ้องขอบสีฟ้าครับแล้วตำรวจพวกนี้จะไม่มีใบสั่ง มีอย่างเดียวครับไปช่วย แม้แต่กระทั่งทำคลอดพวกนี้ก็ไปช่วยรถเสียก็ไปช่วยต่างๆนะครับเพราะว่าเขาก็เป็นช่างมาด้วย แต่น่าเห็นใจเหมือนกันเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ต่อมาข้อที่3รถจักรยานยนต์ครับมีการดูแลการจราจรให้เคลื่อนที่ไปเรื่อยๆครับตามจังหวะความเหมาะสมในชั่วโมงเร่งด่วนนะเช้าเย็น ข้อที่4จุดไหนเป็นคอขวดรถจักรยานยนต์ของโครงการบำริ จะต้องเข้าไปแก้ไข แล้วก็ไปจัดการจราจร ให้สามารถเคลื่อนที่ได้เรื่อยๆครับเปรียบเสมือนน้ำเทออกจากขวดปากขวดเล็กก็จริงแต่ไหลไหลเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็หมดขวดครับ ข้อที่5ให้ประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนเนี่ยให้ความร่วมมือกันในการแก้ไขปัญหาการจราจร อย่างศูนย์การค้าต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ต้องมี จราจรของเขามาเสริมตำรวจด้วยมาช่วยกันถือว่าเป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานก็ต้องออกมาช่วยกันอันนี้ก็มีส่วนหนึ่งนะครับซึ่ง แผนปฏิบัติการของเขาก็มีเหมือนกันครับด้านการจราจรต่างๆเนี่ยที่ดำเนินการเนี่ยมีหมอถนนอีก จะสังเกตง่ายๆครับจะมี ผู้ที่รถติดการจราจรติดขัดมากแต่ใกล้คลอดแล้วน้ำคร่ำเดินเรียบร้อยแล้ว ต้องมาคลอดบน ยานพาหนะรถยนต์แท็กซี่บ่อยไหมครับจากหนังสือพิมพ์เนี่ยลงท่านจะเห็นนะจากสื่อมวลชนลงเนี่ยจะเห็นบ่อยที่สุด โครงการช่างก็มีแก้ปัญหารถจอดเสียนะครับ ตัวพิธีกรเองก็ได้รับการช่วยเหลือมาแล้วเหมือนกันเขาก็ไปช่วยเหลือดูแลไม่เคยถามเลยครับว่า ใบขับขี่มีไหมเขาขอบัตรประชาชนอย่างเดียวเขาถ่ายเพื่อที่จะ ไปแจ้งให้นายครับเป็นผลงานออกมา อันนี้ว่าเป็นช่างแล้วก็ช่วยดูช่วยวิเคราะห์ให้เพราะพวกนี้จบ นะครับทางด้านช่างยนต์จดอะไรมาช่วย แล้ว ของเขาก็จะมีแผนการครับแสวงหาความร่วมมือใช้รถใช้ถนนเนี่ยให้เคารพกฎจราจรแล้วก็มีมารยาทต่างๆข้อที่4ครับโครงการครูจราจรหรือรถห้องสมุดเคลื่อนที่ก็จะทำงานเฉพาะช่วงเช้า เนี่ย จะอยู่ใน ของบก.02 ครับ จะใช้หมายเลขโทรศัพท์1197อันนี้ในการช่วยเหลือต่างๆของ โครงการพระราชดำริที่จะช่วยเหลือบรรเทาต่างๆก่อน ใบสั่งไม่มีครับมีแต่น้ำใจมีแต่ช่วยแต่คนที่จะ มาอยู่หน่วยนี้ได้ ไม่ค่อยมีใครอยากอยู่ครับเพราะว่ามีแต่เงินเดือนเบี้ยเลี้ยงก็ได้บ้าง ก็บางทีก็ ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยมันก็ไม่คุ้ม ก็ย้ายไปที่อื่นคนที่อยู่เนี่ยพวกนี้คือพวกที่ ทุ่มเทให้กับการช่วยเหลือหรือ มีจิตใจเป็นอาสาสมัครเป็นทุนอยู่แล้วครับอย่างพวกเราอย่างนักวิทยาศาสตร์เล่นพวกเราเนี่ยครับหรือกู้ชีพกู้ภัยทำงานมูลนิธิต่างๆเนี่ยคืออาสาสมัครมีใจให้อยู่แล้วพวกนี้ครับอยู่ได้เพราะอะไร เพราะรอยยิ้ม ที่คนที่เขาไปช่วยครับขอบคุณมาแค่นี้เองครับถึงอยู่ได้แต่อยู่ได้อย่างกระท่อนกระแท่นนะไม่เหมือนกับหน่วยที่ อื่นเอาง่ายๆหน่วยอื่นครับไม่ต้องพูดมาก ต่อมานะครับ ข้อที่8ก็มีการใช้อภิสิทธิ์ในเส้นทางจราจร จะจอดรถซ้อนคันกีดขวางการจราจรทำให้ผิวการจราจรแคบและเป็นคอขวดครับซึ่งไม่สามารถระบายได้เลยทีเดียว บางครั้ง เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่ค่อยกล้า มีบางสน.บางท้องที่ จอด ถ้ารถอื่นจอดโดนใบสั่งแต่รถหน้าร้านนี้เขารู้ไม่เขียนใบสั่งมีครับหลายที่เคยไปสำรวจเหมือนกันเพราะว่า สมัยก่อนพ่อรับราชการตำรวจเราก็ชอบไปสืบไอ้เรื่องอย่างนี้แล้วก็มารายงาน แล้วก็โดนย้ายกันตามระเบียบเนี่ยครับ มีเยอะไม่ใช่ไม่เยอะทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่นะ แต่ละ ท้องที่ ก็ต้องดูแลกันเองนะครับผู้บังคับบัญชาก็ต้องดูแลสอดส่องให้ใกล้ชิด ต่อไปนะครับในอนาคตเนี่ยพวกนักวิสักเล่นเราอาจจะเป็นอาสารายงานเหตุ รายงานลับก็ได้เพื่อที่จะรายงานเข้าไปต่อไปในอนาคตเดี๋ยวรอให้โฮเทลสลันอัลฟาบราโบปรับปรุงนะครับแล้วให้ดีกว่านี้ก็อาจจะมีการเชื่อม อะไรดีๆกว่านี้ครับ ต่อมา ด่าน ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ในช่วงเวลาก็ดี นะครับสถานที่ไม่เหมาะสมกับสถานที่ก็ดี อะไรเงี้ยครับมันก็มี บางครั้งล่อแหลม จอดล่อแหลมหรือตั้งด่านล่อแหลมอะไรต่างบางครั้งมันก็ไม่เหมาะสมนะครับบีบเป็นคอขวดหรืออะไรต่างๆในจนเกินไปเคยอยู่ครั้งหนึ่ง เมื่อต้นปีตอนที่มาทำหน้าที่ S1 Alpha Bravo แล้ว ปรากฏว่า ด่านพระราม2รถติดกันโอ้โหมโหฬาร 7-8 กิโลไม่ใช่อื่นนะไม่ใช่อุบัติเหตุไม่อะไรแล้วครับ ด่านเองอ่ะไม่รู้อะไรกันนักกันหนาไม่รู้ ในสภาวะที่เหมาะสมเห็นควร สถานที่เหมาะสมเห็นควรแต่บางสถานที่นะครับหูติดหลายกิโลต้องโทรไป โวยกับเพื่อนเผอิญเพื่อนเรียนสูงกุหลาบมาด้วยกันนะครับเป็น รองผบชน.ด้านการจราจรอยู่ก็เลยบอกเขาประเดี๋ยวเดียวครับยกด่านออกเลยเลิกเลยทีเดียวแล้วมีครั้งหนึ่ง ช่วง กรณีช่วงสงกรานต์ โอ้โหอะไรก็ไม่รู้ครับสภาพการจราจรก็ติดขัดกันวุ่นวายหมดแล้ว ตั้งอะไรกันเช็คกันอย่างอุตลุดเลยทีเดียว ก็ ประสานไปบางส่วนนะครับเผอิญมี เพื่อนๆนะครับรุ่นเดียวกันค่อนข้างจะมากเพราะหลายรุ่น ก็ประสานกันเขาก็เข้าใจเขาก็ขออนุมัติว่า ให้เลิกไอ้ด่านตรงนี้ชั่วคราวมาแก้ไขปัญหาให้การจราจรกันดีกว่าให้การจราจรเคลื่อนที่ได้คล่องตัวนะครับอันนี้ก็เหมือนกันควรตรวจนะครับดีเข้มดีแต่ต้องใช้ช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วก็สถานที่ที่ตั้งที่เหมาะสมครับไม่ใช่ว่า สักแต่ว่าทำแต่ไม่ได้ใช้สมองนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ด้วย อันนี้โดยเฉพาะด่านนะครับข้อที่10ครับ เมื่อเกิดเหตุอุบัติเหตุก็ดีมีปัญหาการจราจรที่ติดขัดก็ดีควรจะมีการประชาสัมพันธ์ ที่เหมาะสมและก็พร้อมกว่านี้ นะครับโดยเฉพาะอุบัติเหตุยกตัวอย่าง อาจจะเป็นทางหลวงก็ได้ หรือนครบาลก็ได้ครับคงจะต้องมี ป้ายบอกที่ดีกว่านี้นี่ยังดีนะครับสมัยนี้ยังมีจสร้อยสวพ91ร่วมด้วยช่วยกัน หรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับสถานีต่างๆเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการจราจรมีการประชาสัมพันธ์และก็โซเชียลเน็ตเวิร์กนี่ก็ช่วยได้เยอะ อันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ดี ต้องมี ไม่ใช่ว่ารถติดก็ปล่อยให้ติดไปไม่ได้แก้ไขปัญหาอะไรเลยนะครับอันนี้มันก็ มีผลนะต้องช่วยกัน มันนี่ ข้อมูลอันนี้ครับที่วิเคราะห์มาเนี่ยตั้งแต่ปี35ครับจนทุกวันนี้ มันก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่ครับกี่ปีแล้ว มันก็เป็นสภาพเดิมๆอันนี้เหมือนกันอันนี้ก็เลยต้องฝากหน่วยงานต่างๆที่รับผิดชอบครับเราต้องช่วยๆกันแต่ข้อสำคัญเจ้าหน้าที่ตำรวจมีน้อยนิด งบประมาณก็มีเจียกพอสมควร ที่สำคัญที่สุดครับคือผู้ขับขี่ผู้ควบคุมยานพาหนะ ผู้ร่วมโดยสารทั้งหลายจะต้องมี จรรยา จะต้องมีความสำนึกรับผิดชอบชั่วดีใน กรณีของเรื่องของสังคมมากกว่านี้ถ้าทุกคน นะครับทำแบบเมืองนอกเข้าแถวเป็นระเบียบญี่ปุ่นครับเขาอดอยากปากแห้งจะแย่แล้วนะโดนสึนามิอะไรมาเขายังเข้าคิวเลยของเรานี่โอ้โห ไม่รู้อะไรมาลุมมาตุ้มกันเบียดเสียดยัดเยียดกัน อะไรเงี้ยครับฝากไว้ด้วย สำคัญที่สุดครับคือทุกคนต้องช่วยกันไม่ใช่เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เป็นการแก้ไขปัญหา ชั่วคราวเท่านั้นเองครับให้ดีขึ้นฉะนั้น จะเกิดการปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนอุบัติเหตุต่างๆก็จะลดลงไป ซึ่งจะทำให้สุขภาพจิตก็ดีขึ้น สุขภาพกายก็ดีขึ้นใจก็ดีขึ้นครับ อันนี้แหละครับขอฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ73ครับ